เพื่อนช่วยน้องหมดเลยเนี่ย
เดิน คุกเข่ามา
อันนี้แกครูมีหลายอันไง
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ไม่เสียงดังตั้งใจเรียนนะคะเนี่ยพี่เฟิร์นเงียบไม่เสียงดังตั้งใจเรียนมีน้ำใจนะช่วยเหลือน้องเนี่ยน้องสองสามคนเนี่ยพี่เฟิร์นช่วยหมดเลย
เนี่ย
แล้วยังเอาของไปเก็บให้ครูอีก
ยังคุย
นะคะ
บอยจะดูแล้วสงสัยได้น้องบอยไหม
ใครดีนะใครจะได้นะ
ใครออกนอกห้องบ่อยต้องให้คนนั้นไหมอ่ะ
อ้าวคนต่อไปพี่ตี
ทำให้ดีค่ะ
ช่วยเหลือน้องๆหลายคนนะคะช่วย
ไอ้นั้นไม่เก็บ
ทำนู่นนี่นั่นตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
เอามานี่ไอ้หัวทิ่มนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาคนต่อไป พี่คอส
ตบมือให้พี่ก้อนหน่อยค่ะ
ตบมือให้พี่คอสหน่อยค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนนะคะในกลุ่มตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ
ดูเอาสาวมาเล่น
เอาคนต่อไป พี่ออมสินค่ะต้องแจกทุกคนแล้วมั้งถ้าอย่างนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหม
เป็นโบ
น้องมิตรอ่ะเป็น
แจกทุกคนแล้วมั้ง
ตีถอยหลังหน่อย
แต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้คนนี้นะคะไม่รู้ชอบหรือเปล่าอันเนี้ยไม่ให้เลือกอันนี้กับอันนี้เขาจริงๆเขาเป็นคนที่พูดเสียงดังตลอดเลยแล้วก็ไม่ค่อยฟังครูเลยนะแต่วันนี้พฤติกรรมดีขึ้นนะพอครูพูดก่อนเรียนนะแล้วฟังแล้วก็ไม่ดังแล้วก็ตั้งใจทำวัน
วันนี้เหรอ วันนี้ใช่ไหมคะ
นี้ค่ะ
จะได้จะได้
อ้าวปาเม่นค่ะ
เนาะ ว้า
ตบมือให้ปาเม่น
ว
เอาไหน
นั่งลงสิคะน้องแม่นไม่ใช่ยืนสูงกว่าคุณครู
อันนี้มันเป็นกระเป๋าตังค์
น้องแม่นนั่งลงครับ
เอาเลือกเอาอันไหนลายไหนเอาอันนั้นนะ
เอ้า ไม่เหลือกลายก่อนนะ
เห็นไหมวันนี้เรียบร้อยใช่ไหม
คนอื่นก็อันนี้ให้น้องอนันต์ค่ะทำผลงานดีตั้งใจทำนะคะ
เสื้อเริ่มแล้ว
บนนะบน
คนอื่นนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อาจจะต้องพัฒนาอีกนิดนึงนะคะอันนี้ครูดูจากพฤติกรรม
แต่ละวันใช่ไหมี
อด ตกับปัจจุบันนะอดีตอาจจะพูดคุยเสียงดังแล้วปรับพฤติกรรมขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนปลาเพ่นอย่างเงี้ยก็จะมีรางวัลแต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ดีนะคะคนอื่นก็ดีอยู่แล้วแต่อาจจะมีบ้างที่วอกแวกหรืออะไรเงี้ยนะคะต้องพยายามอีกนิดนึงต้องมีน้ำใจเพิ่มอีกนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนอาจจะมีน้ำใจอยู่แล้วแต่เท่าเดิมอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องทำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะแต่วันนี้ที่ครูมีมาให้ทุกคนก็คือเค้กวันเกิดนะคะเพราะว่าวันนี้
เดี๋ยวเราร่วมกันร้อง Happy Birthday ให้ครูวุ้น
ต้อง ร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่แล้ว
ไม่กลางเลย
บอกมาเรื่อง
จ้า
ปิดไฟ
ลูกว่าเองอยู่ตรงกลางของใครอ่ะ
ด้ว ย
ต้อง
ตะกี้เอาทำไมอ่ะลูก
กูจะเข้าก่อนเราไปหมดแล้ว
อ๋อของครู
วันนี้วันเกิดครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณครูวุ้น
อยู่ตรงกลางใช่ไหม
วางเค้กตรงกลางก่อน
ทำยังไงอะ
อยู่ตรงกลางลูก
คนเยอะเยอะกันเยอะกันเยอะกัน
ทำยังไง
ตรงกลางเลยค่ะตรงกลาง
ตรงกลาง
ตรงกลางเลยเหรอ
เลย
อ่า
นั่งหรือยืนอะ
ยืนก็ได้พี่
ยืนเหรอ
ได้ไหม
นั่งไหม
นั่งก็ได้
นั่งนี่ครูนั่งนี้ก็ได้มา
ให้ครูนั่งนะโอเคโอเค
เนาะมา
ใช้ได้ค่ะ
ทีนี้เค้กเดี๋ยว
นั่งก่อนค่ะ
สตรอเบอรี่
เราก็อยากได้สตรอเบอรี่
อยากได้สตรอเบอรี่หมดเลยเหรอทุกคนเลยเหรอ
ลูกค้ากินเค้กกันนะคะ
นี่ไม่มีมารยาทไม่มีมารยาท
สตรอเบอรี่
โอ้สตรอเบอรี่
ไปเรียนเสร็จยังเชิญก่อนเอานั่ง
เอาอย่างนี้ ดีกว่า
สตรอเบอรี่
ตรงนี้
เดี๋ยว
ไม่มีมารยาท
หยุดก่อนหยุดก่อน
นั่ง
ถ้าอยากได้สตรอเบอรี่เดี๋ยว ครู หยิบให้ดีกว่านะ
คุณครูวุ้นคะ
ให้ครูวุ้นนั่นแหละ
ให้คุณครูวุ้นเลือกให้เองเลย
เออ
เองเลยไม่ต้องให้ใครเลือกค่ะ
ว่าใครจะได้อะไร
เพราะว่าอยากแบบ
ใช่ใช่ไม่นั้นมีปัญหาตลอดน้องหยิบให้เลยส่ง
เดี๋ยว
นะ
ได้เลยค่ะ
ครูวุ้นเดี๋ยวใครวันนี้ใครทำบุญมาเยอะจะได้แบบที่ตัวเองต้องการ
เออ
อ่า
ไม่ได้ทำเลย
เออ
อันนั้นเรา
พร้อมเดี๋ยวเราช่วยกันร้องเพลง
ค่ะ ช่วยกันค่ะ
Happy Birthday ให้คุณครูวุ้นนะคะพร้อม3 4 Happy
สามสี่ เอาเลย
เป่า
เอา เดี๋ยวให้น้อง ผู้หญิงก่อนนะ
สลับก็ได้
สลับนะใครดวงดีก็แล้วแต่
เดี๋ยวพอใครได้เค้กที่ตัวเองอยากได้แล้วให้เพื่อนชิมก็ได้
ให้น้องไม้ สลับกันชิมก็ได้ แบ่งกัน
เมื่อเช้าก็ได้ขนมจานแล้ววันนี้นี่ happy birthday คุณครูวุ้นอีก
เฮ้ยไม่พูด สตรอเบอรี่
เออ
เมื่อเช้าอภินันทนาการ
สลับกันไป
พี่คุณครูตาแล้วใช่เวียนเลยแม่เวียน
มันได้
โอ้
ยังไม่รับประทานก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวพร้อมกันนะคะ
แสดงว่าคุณครูวุ้นวนให้ใครโชคดีก็
วน แล้วไป
ใช่
ได้สตรอเบอรี
อ้าว มานั่งค่ะขยับไปอีกท้ายน้องเข้าไปด้วยนั่งให้ดีโอเคค่ะอุ้ยนั่งให้ดี
่
โดนโกโบลี่จะได้ลูก
ไป
อ้าวขยับมาน้องมีนขา มีนขยับมา
เอา แสดงว่าคราวหลังถ้าวันเกิดคนอื่นต้องสั่งสตรอเบอรี่มาเลยใช่ไหม
อ้าว
เฮ้ย
ครูวุ้น
นะ
เขาที่ว่าเวียนทางนี้เห็นไหมเขาสลับทางนู้นและอาจจะตรงกลางไปนู่นไปนี่
ก็ใช่ไง
วันนี้วางแผนกันใหญ่แล้ว
แบ่งกันก็ได้นี่แรกนี่ครูก็เอานี่ไปนี่อ่ะ
ลาเม่นเขาได้ของขวัญไปแล้วเขามีดวงเรื่องได้ของขวัญไง
ใช่
อ่า
เอา
ยังค่ะยังไม่ต้อง
เดี๋ยวนักเรียนยังไม่ต้องกินก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูขอถ่ายรูปก่อน
Happy birthday คุณครู
เอา
ขอบคุณครับ เอาเห็นไหมเขาสลับมาด้านนี้บ้าง
อย่าเพิ่งกินนะคะพี่บอยอย่าเพิ่ง
เนาะ
อย่าพึ่งนะคะอย่า
กิน
ครูไม่ได้ ครูเลือกตามไอ้นี้เลยนะ ตามแบบว่าครูมั่วๆนะ
อ้าว
เดี๋ยวฟีโน่มั่วไหม
ว่าลูกนี่กินได้ไหม
กินได้จ้า
ฮะ
สตรอเบอรี่ของ
เดี๋ยวค่ะยกเว้นกระดาษข้างนอก
ไม่อ้า ว
ลูกที่มันประดับ ว่าลูกที่มันประดับตรงนี้คือกินได้
ในความที่ตายซะด้วย
ยกเว้นกระดาษข้างนอกค่ะ
คะ
ไม่
กินได้ค่ะ มันเป็นน้ำตาลหมดเลย มันกินได้หมดเลย
น้ำตาลไอซิ่ง
โชว์อยู่
เย้ดี น่าจะพอน่าจะพอ
นี่ บางทีไอตัวนู้นมันอาจจะอร่อยกว่าสตรอเบอรี่
ใช่
ใช่ผมคิดว่าหัวใจนั่นน่ะเขาออกจาก
ก็ได้
เออมันในหัวใจนั่นจะเป็นไง
ครับ กินได้ค่ะแต่ว่ามันอาจจะ
ได้หมดทุกอย่าง
<laughs> หนูต้องเคี้ยว
ฝาดฝาดหน่อยไหม
ต้องเคี้ยวให้ละเอียดถึงกลืนได้
เขาเรียกว่าใบ
เออ
ใช่ไหม
เฮ้ยยังมีงานเงิน เย็บเย็บตา
มีการแบบใครใคร ใคร ใครใคร
แหก
คนอื่นไม่ต้องลุ้นแล้ว
เอา
ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ
เนี่ยมันมีสตรอเบอรี่อ่ะ
เด็กไม่ต้อง เอ้ยไม่ยังได้อะไร
เอาคุณยิ้มเอาสะแอบไว้ข้างล่างแล้ว
คุณจะไม่เอากล่องใหญ่มาตั้งครับ
ใช่ โอ
ทำไมคุณจะ
้ ดวงดีดวงดีเห็นไหมอ่ะ
ขออันนู้นอันนู้นแรก
โอ้แกะยาก
ไอ้อันที่มันจะสตรอเบอรี่คือคนด้วย
นั่งให้ดีน้องอันปันขาถอยหลังมาก็ได้ค่ะลูก
เรื่องนี้ไม่ได้
เอากรรไกรเอา
โอ้ยโอ้ย
เอ้
กรรไกร
รู้อย่างนี้น่าจะสั่งสตรอเบอรี่มาหมดเลย จะได้
แล้วเราชม
เขาไม่ได้กินสตรอเบอรี่มาแล้ว
อ๋อ
ลูกหลาย
ผมไม่ได้กินนานแล้ว
ช่วงนี้จะหมดฤดูแล้ว
ผมไม่ได้กินนานแล้วตั้งแต่กินมาก่อน
อืม มีปีหลายปีแล้ว
เหลืออีกกี่คนคะ
นุ้ยทราบเลยปีตั้งหมอนรองเนาะ
อ๋อ
เหลือสี่เนาะสี่คน
ตั้งแต่ปหนึ่งมาปีนี้ พอไปอ้อม
สี่คน
อ้อมขอผมยังที่ปหนึ่งอะไรมา
ขอบคุณครับ
พี่อ่ะเหลือพี่อยู่
เพื่อ
สามคนครับเหลือสามคน
เลย
เลือกเลย
เหลือสามคนไม่เอา
เอาพี่โน่พี่โน่ โน่ให้โน่ไปเลย
ให้พี่น้อง
เหลือสตรอเบอรี่สองคนค่ะ มัน
มายังปฏิโทษ
เสร็จแล้ว
แบ่งกันก็ได้สลับกัน
ป้อนคนละคำเดี๋ยว
ไปกับตัง
พี่ตังขอบคุณครับ
อุ้ยยา
พี่จักรีเป็นคนสุดท้าย ดวงดี
อ้อมใครตัวพี่ต้องได้
ด้วย
เฮ้ยได้ทั้งสี่คนเลย
15 เหลือสุดหล่ออ่ะ
เอามีคนได้ออกมาเลยเดี๋ยว
ขอบคุณครับเร็วลูกขอบคุณครับ
อ๋อเราคิด
อ่ะ
มันถือช็อกโกแลตแก
อ้าว
ไอ้ก้นกลมๆนี่
อ่ะ
กิน
คือด้วย
ครูวุ้นถืออ่ะหนึ่งสอง
เลยไหมครูซา
ครูวุ้นกินก่อนเลยค่ะ
สาม
กินก่อนเลยเหรอ
เปิดกล่อง
ต้องเปิด
ขอให้มีความสุขนะคะ
เปิดขอบคุณค่ะ
อ่า
ไป
ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ
อะไรได้อย่างนั้นค่ะความสุ ข แม่สุขภาพดี
สุขภาพแข็งแรง
ดีแรง
งานดีเลย
สุขภาพดีแรง
โอเคค่ะ
อ้าวเดี๋ยวให้คุณครูด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใคร
ไป
น้อง
จะโชคใครจะโชคดี